ท่านไม่ต้องคอยปกป้องข้าหรอกนะอยู่ใกล้ข้าก็พอแล้ว
ใคร
องค์รัชทายาท
เหรินอันเล่อ เจ้ามาหาข้าดึกดื่นเพียงนี้คงไม่ได้มาเพื่อหารือเรื่องบรรเทาภัยหรอกใช่ไหม
ท่านช่วยข้าจะได้แห้งก่อนแล้วข้าค่อยบอกท่าน เอาสิ
ข้าเช็ดไม่เป็นนะ
ที่จริงข้ามาช่วยท่านรับแขกนะ
เจียนส่งไปแล้ว
อ๋อบังเอิญจังเลยยวนซูก็ไปแล้วเช่นกัน ฝีมือเจียนซ่งไม่เลวเลย
ยวนซูของเจ้าก็ไม่แย่เช่นกัน
ท่านไม่ต้องคอยปกป้องข้าหรอกนะอยู่ใกล้ข้าก็พอแล้ว
กระบวนท่าดี
กระบวนท่าของท่านก็ไม่เลวเช่นกัน
ช้าก่อนยาวถึงตายนะ
ไม่ต้องแทงตายแล้ว
ข้าประมาทเอง
ข้ายังฟันไม่โดนเลยเหตุใดถึงได้ล้มไป กินยาฆ่าตัวตาย
องค์รัชทายาทท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่พวกเขาทำร้ายท่านหรือเปล่า
คุณหนูไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่
องค์รัชทายาทนักฆ่าที่โดนปราบเมื่อคู่กินยาฆ่าตัวตายหมดแล้วขอรับ
คนพวกนี้ไม่เคยต้องใช้แผนถึงตาย ตอนนี้ยอมกินยาพิษฆ่าตัวตาย แต่ไม่ทิ้งร่องรอยไว้แม้แต่นิดเดียว
องค์รัชทายาทนี่มัน
เรื่องเกิดขึ้นแล้วกลับไปทบทวนตำราเถอะ
มีเรื่องอะไรเหรอ
ในเมื่อองค์รัชทายาทไม่เป็นอะไรคุณชายเวินไปส่งข้าเถอะ ไปกันเถอะ รู้งานหน่อย
เอ๊ะ โอ้ย แล้วองค์รัชทายาทรู้เมื่อใดว่าพวกเขาจะมาน่ะ
พวกเราแอบไปสืบเรื่องผู้ประสบภัยระหว่างทางที่กลับมาก็ราบรื่นไร้สิ่งกีดขวาง ดังนั้นการลอบฆ่าในครั้งนี้น่าจะเป็นการร่วมมือกันของจงอี้โหและจงหลี่เหวิน
ดังนั้นจึงเลือกโรงเตี๊ยมเป็นสถานที่ลอบสังหาร และยังสร้างความโกลาหลวุ่นวายเช่นนี้ อีกทั้งนักฆ่าพวกนี้ยังมีทักษะที่ไม่ธรรมดา แต่กลับจู่โจมแค่พัดของพระองค์เท่านั้นน่ะ แม้ น่าเสียดายพัดหยกที่งดงามเช่นนี้ซะจริง
แต่เห็นว่าจุดมุ่งหมายของมันไม่ใช่การลอบฆ่า แต่เป็นการแจ้งเตือน
ก็จริงนะ ที่พวกเรามาเจียงหนานในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับฝ่าบาท หากว่าข้ากับท่านต้องตายอยู่ที่รัฐมู่เทียนนี้ ถึงเวลานั้นไม่ได้ประโยชน์แต่ยังมีปัญหาตามมา
นี่เป็นเพียงหนึ่งในความเป็นไปได้เท่านั้น
ยังมีอีกอย่างเลยเจ้าค่ะ
จงอี้โหผู้นี้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล หากพวกเราตายอยู่นี่ เขาก็จะโยนความผิดให้จงหลี่เหวิน
เช่นนั้นพระองค์คิดว่า
ที่นักฆ่าหลายคนปล่อยพวกเราไปก่อน ก็ไม่แน่
อ๋อ
เราพยายามปกปิดที่อยู่อย่างสุดความสามารถ แต่ก็ยังโดนสะกดรอยตามมาได้ แสดงว่าในบรรดาพวกเรา ต้องมีหนอนบ่อนไส้